สาวๆ ที่อายุยังน้อย อย่าปล่อยให้ประจำเดือนหายจนกลายเป็นวัยทองก่อนวัยอันควรนะ รู้ไหม โดยเฉลี่ยแล้วผู้หญิงไทยเข้าสู่วัยทองอายุประมาณ 45-52 ปี ร่างกายจะหยุดสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน รังไข่จะหยุดทำงาน เรียกว่าวัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนนั่นเอง แต่ถ้าคุณอายุยังน้อยแล้วปล่อยให้ประจำเดือนหายจนกลายเป็นวัยทองก่อนวัยอันควร ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีอาการหลายๆ อย่างเกิดขึ้น เช่น นอนไม่หลับ หลับยาก ตื่นมางัวเงีย อ่อนเพลีย ไม่สดชื่น ร้อนวูบวาบ หนาวสั่นในตอนกลางคืน ผิวแห้งกร้าน หมองคล้ำ มีผื่นคัน อารมณ์แปรปรวน ขี้โมโห หงุดหงิดง่าย น้ำหนักขึ้นเร็ว ปวดตามเนื้อตามตัว มือเท้าชา แขนขาหนัก ช่องคลอดแห้ง อารมณ์ทางเพศลดลง ไม่มีออร่า หน้าแก่ก่อนวัย เพื่อแก้อาการเหล่านี้ พี่เหยาขอแนะนำ แก่นนางพญาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติที่ตอบโจทย์ผู้หญิงได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลลัพธ์ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำและรีวิวเยอะมาก แก่นนางพญาชงง่าย ชงเหมือนชาทั่วไป สีสวย รสชาติดี มีกลิ่นหอม ดื่มง่าย ไม่ต้องปิดจมูก เหมือนยาสตรีทั่วไปในท้องตลาด ไม่อยากให้คุณพลาด แต่อยากให้คุณลอง ของดีราคาไม่แพง มีอยู่จริง แก่นนางพญาผลิตออกมาในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ 1 แพ็ค 290 บาท ขนาดบรรจุ 30 ซองชา ทานได้ 1 เดือน วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับทานต่อเนื่อง 2 เดือน 2 แพ็คในราคา 499 บาท แถมฟรีกระบอกน้ำชงชา 1 ใบ สนใจรับโปรโมชั่นคลิกใต้โพสต์ได้เลยนะคะ